ฉันแค่บอกว่าถ้าหากนะหมอคนที่แล้วดูผิดจะทำยังไงอะ
ไม่ทำยังไง พยายามต่อ
น่าเกลียด
เข้าไปด้วยไม่ได้แล้ว ระวังด้วย
แค่อัลตราซาวด์เองมีอะไรต้องระวังกันล่ะ
ตั้งแต่ขึ้นรถเธอสติไม่อยู่กับตัว ถ้าเดินไม่ดีแล้วล้มล่ะ
ฉันไม่ใช่เด็กสักหน่อยนะ ได้ฉันจะระวัง อีก10 เดือนข้างหน้านี้ฉันจะ ค่อยค่อยเดินนะ ค่อยค่อยเดิน ฉันไม่รู้ว่าจะตรวจนานแค่ไหนนายรอหน่อยนะ
เอาคู่มือหุ่นยนต์มาด้วย ต้องแปลให้พวกนักเรียนน่ะ เข้าไปเถอะ ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบ
เชิญค่ะ ขอใบรายการค่ะ นอนตรงนี้เลยค่ะ ดึงเสื้อขึ้นด้วย เย็นหน่อยนะคะ
หมอคะมีไหม
อืม มีค่ะ
เขาโอเคไหมคะ ท้องนอกมดลูกไหม หัวใจเต้นไหม
<laughs> ไม่ต้องกลัวนะคะ ดีเลยค่ะ คุณหาข้อมูลจากในเน็ตมาเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ฉันหาสถานการณ์เลวร้ายที่เป็นไปได้มารอบนึงนะคะ
<laughs> อย่ากังวลเลยค่ะ ผ่อนคลายนะคะ
ดูเร็ว
12.6 คูณ 9.4 คูณ 14.6 มิลลิเมตร
เขาเล็กเท่านี้นะ เนี่ย
ตรวจเร็วเกินไปตอนนี้ยังมองอะไรไม่เห็น รอจนถึง3 เดือนแล้วค่อยตรวจเฉพาะที่แผนกสูตินะคะ
ไม่ได้อยู่แผนกเดียวกันเหรอคะ
อ๋อเปล่าค่ะแผนกนรีเวชกับสูติแยกกันตอนลงทะเบียนก็ลงทะเบียนแผนกสูติได้เลยค่ะถ้าไปที่แผนกสูติแล้วจะให้คำปรึกษาหลายอย่างกับคุณค่ะตอนนี้ดูแล้วไม่มีปัญหาดูแลดีๆก็พอ
แล้วมีอะไรต้องระวังบ้างไหมคะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือรักษาจิตใจให้ผ่อนคลายไว้คุณท้องครั้งแรกใช่ไหมคะ ไปทำสูติบัตรก่อน มีสูติบัตรแล้วถึงจะทำประวัติที่แผนกสูติได้เสร็จแล้วก็จะนัดให้คุณไปตรวจครรภ์เป็นประจำ
ค่ะได้ค่ะ
เอาทะเบียนสมรสไปขอที่สำนักงานเขตในพื้นที่ที่คุณอยู่หาในเน็ตหรือว่าจะโทรถามก็ได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฉันถามหมอว่าอายุประมาณเท่าไหร่เขาบอกว่า5 สัปดาห์กว่า นายว่ามีตอนที่ไปฉีหนิงหรือว่ามีหลังจากกลับมาเหรอ
พูดยากนะ
ฉันก็จำไม่ได้อ่ะแค่อยากรู้ให้แน่ชัด
สำคัญเหรอ
สำคัญสิ นายคิดดูอีกที ฉันยังอยากบอกเขาว่าโผล่มาที่ไหนนะ
เรื่องแบบนี้ รู้แน่ชัดยากนะ
ถ้าเป็นฉีหนิงก็ดีสิ ที่นั่นถือเป็นบ้านหลังที่สองของนายน่าจดจำกว่า อีกอย่าง เป็นที่ที่เราเจอกันอีกครั้งด้วยนะ
น่าจะเป็นที่ฉีหนิง
จริงเหรอ
จริงๆ ฉันมั่นใจ ว่าที่ฉีหนิง ฉันกลับไปจะรีบถามหัวหน้าที่หน่วยสวัสดิ์เรื่องการยื่นหนังสือแต่งงาน จะพยายามเอาทะเบียนสมรสเดือนนี้
อืม